อันนี้โอเคน้อพี่น้องอันนี้ก็บซัททาเนะธธาเนะงซัททานี่จากมาทางฝรั่งเศสเพื่อนกับวงจากซื้อเพื่อนเพื่อนก็เลยเอาซื้อตามภาษาอังกฤษเลยตามเฟซบุ๊กเลยเพราะว่าติดต่อเพื่อนบ่ได้เนาะนั่นแหละก็ขอขอามุกขอบใจอะไรเป็นเงินจํานวนสองแสนกีบพี่น้องเลยเงินกีบแล้วก็ต่อมาก็สิเป็นใส่มันจากซองนึ่ขึ้นหน้าแท้โอ้ขึ้นหน้าแท้โอ้เงินหลาย อันนี้เป็นของอันแม่นางวอลจักเนาะพี่น้องเนาะพร้อมด้วยครอบครัวที่เพิ่นอยู่อเมริกาอยู่ต่างประเทศ USA หรือว่าจำนวนเงินโมทนาบุญนำก็คือ50เหรียญ50ดอลลาร์เป็นเงินบาทกันหน0่บาทพี่น้องของแม่นางเด้ออันนี้เด้ออนุโมทนาบุญนำขอให้บุญคำนำสู่แม่ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเนาะเอาอันนี้ก็เป็นของบ่าวเพิรนเนาะของบ่าวเพิรนกับอันน้องฟาร์ม อมโดยครอบครัวนั้นบ้านนาซ้ำผาร้างเมืองสัญญาบุรีแขวงสัญญาบุรีจานวนเงินห้าแสนห้าแสนกี่พี่นอ้องนี่เลยแ้วก็ต่อมาปัน,นี้ป่วยพรไสให้ตัวเองเนี่ย <c oughs> ยู่ดีมีแห้งให้มีคนหักคนแพงเด้อสร้างสรพัฒนาบ้านเมืองของตัวเองความเจ็บจะได้ความค่ายจะมีอวยพรให้ตัวเองกับเปล่นพี่น้องเลยเนี่ยวเอาอวยพรให้คนนี้นี่ซ <c oughs> าธุอวสัตคอยเทึอกอันรางวัลที่หนึ่งสนะบทรางวันที่หนึ่งกันเลขเล่าวุกัวกันยังดีพี่นอ้องเจ็ดปอยล้าน <c oughs> แต่่าบผเคยซื้อเลขเลยเพื่อนบมได้ซื้อเลขได้เพื่อนบมได้ร่นเลขพี่น้องบมเคยเพื่อนบมเคยล่นตามนั้นแหละพี่น้องเลยก็โขอให้ใหวอวยพรใส่ให้คนหนักคนแพงให้ไม่ได้มาอีกมาต่อยอดพัฒนาสร้างส,าร,สารบ้านเมืองของเฮาอันนี้ต่อมาปนีนางรัดดาพร้อมโดยครอบครัวนี่บ้านดอนดูมือหินบุญแขวงขงมวนจำนวนเงินสามแสนกีบหลังจากที่น้องศรัทธามาสามแสนกีบปุ๊บเมื่อวานนี้น้องเซตมหาเพื่อนว่าบอกเพื่อนนะน้องถึงเลขร้อยอ่ะ ร้อยยี่สิบบาทรวมเป็นเงินบาทกับประมาณแปดพันบาทพี่น้องแปดพันขวบบาทพี่น้องน้องไงเอาโชคมาร่ำรวยเดอ้อโชคมาอะไรน,นี่เราโชคมาแล้วเราเฮ็ดบุญมากเราก็ได้ผลบุญตอบแทนเนาะเอาอันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษพี่น้องเมยยังเจ้ายังเนาะบอกว่าอยู่ฝรั่งเศสเปินลไม่เราซื้อไม่ ไม่ยั่งไม่ยั่งเนาะเราเป็นส่วนพระองคมงพี่น้องฟังจากซื่อกับหงเลยเอาขอบคุมงกับใจเลยเเด้อเอาน้องไม่กิ้งไว้พรเป็นภาษามงเฮียายเด้อยว้ไอว่าภาษามงบ่เปลี่ยนอาว่าบุญทุกบอสเจ้าขอบมกขอบใจใจทุกคนเป็นมงอาว่าทุกจำนวนเงิน2,000บาทพี่น้องเลยขอบใจรักพี่เนาะอือพวกนี้บอสเจ้าบอสเจ้าตูนเบย์ฮเจิริเนาะผมก็อันจิตใจหรือเจ้าให้ภาษามงเนี่ยอย่างเอ๊ะก็เขาเจ้าองเขาเนี่ย ก็ป้าเราโอ้โอภัโอเชี่ยน罢了ป้าเราจะไปไปรู้วัดหน่อยก็กปชอบกันั้ได้โอเคน้องพี่น้องเนาะน้องไม่เก่งเกือบไวพรเป็นภาษาม่วงไปแล้วประกามน,นี้อันนี้พี่น้องอันนี้ก็คืออันเท้าลุงโลดสม,มัยรีเนาะแล้วว่าเป็นไอ้เคืองของบ้านเพื่อนเองเพิ่นอ,อยู่ตั้งประเดี๋ยวหยุดให้พูดพี่น้องแต่บ่าวเพื่อนใส่เป็นปันกลางเลยเป็นผลข,ของบ้านเฮาเลยเมืองหินบุญแขวนขโมยพี่น้องกับจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนี่เอาครบมุกครบใจ่ลายเด้อบุญคำนำสู ไอ้เอายน้องมัดสุขุสุขคนที่ต่อยอดมาเนาะขอให้บุญไปฮอดไปถึงของเป็นบุญกุศลของที่เจ้าในพายพักนี้แล้วกับพายพักหน้าี่น้องไปอันนี้กระเท้านกพระเทศบันกางเมื่อนบุญแขวงขม,มวนหนึ่งร้อยบาทกบเป็นน้องของบ่าวเพื่อนนั่นเนองเนาะนีเลยพีน้นอง่าวเพื่อนจะู่ไวพรรวมๆกันไปนั่นแหละอันนี้ก็ลุงระดิ์สมารีบันกางนั่นเองบัตรน,นี้บัดน,นี้เท้าดาววีและนางสีสุพรรณบันกลางเมื่อยบุญแขวงขมวนห้าร้อยบาทก็คืออ่ เป็นคนลูกในบ้านหลานในเมืองนี่แหละพี่น้องเอาขอบใจหลายๆบ้านกลางบ้านตอนน้อยเฮาศรัทธาร่วมกันพี่น้องเฮ็ดบุญเอาน้ำบุญน้ำกันขอความขอบใจหลายๆนี่เลยประเพณีในน้ำตัวแทนในน้ำมันนี่เอารถนี่เอาเสื้อผ้าอออเอาตัวไม้ก็ได้คือกันเอาอันนี้ก็เป็นนางสุนทิสาเนาะสมารีลูกหลานประเพณีเองหนึ่งร้อยบาทเออสร้อยกันพูละบาทสองบาทก็มีจิตใจใส่ศรัทธากับเฮ็ดน้อยได้หลายเฮ็ดหลายก็ได้หลายพี่น้องไอ้บุญ เห็ดโบวัซซีเห็ดน้อยเห็ดลายของเห็ดด้วยจิตด้วยใจนี่ได้บุญคือกันอันนี้นางมณีวันแพงดีเนาะอันนี้ก็เป็นไกดยของบ่าวเพื่นเนาะขอบคุณอบใจเลยลายอยู่บ้านนี่แหละเพื่อนกันเลยอันนี้นางรัศมีฮะนนี่อยู่ประเทศไทยเนะ200าะสองร้อยบาทนี่เนาะเอ้าโอ้โอโอขอ,อไวไฟให้โชคมาล่ำรวยมั่งสุขสุขคนนี่เลยอันนี้กันนางคําวันนางวันคําพี่เนาะขออภัยผมมาดีก็คือบ้านดอนดูเมืองฮินุญขยัยขมวนบ้านตรงข้ามกับบ้านบ่าวเพื่นเองลูกเป็นคนบ้านใกล้เฮือนเคียงกันเองเนาะ โชคดีมีไส้อันนี้ก็เป็นเอ่อมาจากประเทศไทยเพื่นก็อ่านเนี่ยนางนภัสบอทนี่สวรัสดีครับตรามี้แหละพี่น้องในลายเสื้อนี่เลยเป็นภาษาลาวนางนภัสเดสวัสด์สละพัสอืมเนาะหนึ่งร้อยบาทพี่น้องสัทธามาเนาะ โอ้หลายคนอยู่ด้นี่นี่น,น,นี่อันนี้ก็คือสัทธ,ธาจะประเทศไทยพี่น้องบูฮูจักรไร้ซื้อบ่เพื่อนเพราะว่ากระเจ้าอันโอนเงินไมเ่เพื่อนระลับกับบริบกซื้อบ่เพื่อนกับที่โตมได้กระเจ้าโอนกเจ้าโอนมาให้บ่าเพื่อนอันมาบูรณาวัดมาอันสมรวมด้วยมาสมทบสมทบทุนอ่ะซื้อเหินซื้อทรายเนาะแต่ว่ามันบ่เพื่อนซื้อเหินซื้อทรายไปแล้วมันเหลือแล้วพี่น้องแล้วกับบ่าเพื่อนก็เอาเงินจุจำนวนนั้นให้ไซให้มันเกิดรประโยชน์บ่เพื่อนกับแบ่งไปซื้อ,อักระต้มขนม ซื้อกาแฟ่เค้กให้ครูบาแล้วก็ซื้อน้ำหวานหรือว่าน้ำเป๊ปซี่ว่ามันบ่มีน้ำเป๊ปซี่จะมีน้ำแฟนตามิเรนด้าหรือว่าน้ำอันเขียวน้ำแดงเท่านั้นเองพี่น้องแล้วก็บเพิ่นกับแบงแล้วก็เหลือมาเหลือมาบเพิ่นก็ได้อยากให้ได้บุญได้ทานกุศลน้ำกันเฮ็ดบเพิ่นก็ส่งอินบ็อกซ์ไปให้แต่ละคนแล้วเนาะแล้วก็เงินหนึ่งร้อยบาทตามนี้เลยพี่น้องบเพิ่นก็ได้เอาเฮ็ดส่วนนี้ก็เพราะว่าอยากให้มีส่วนร่วมในการทำบุญน้ำกันพี่น้องและการนางสูนผระจันอินแปลงสีเสียงไม้อันนี้ก็คนลาวเฮาอยู่ ไปอยู่ทําง,งานไทยนะเน,น,เนาะเ,เพื่อนก็เห็นคิดเบาเพื่อนก็สวยมาสองร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเพื่อนกเอาเป็นจํานวนเงินส่วนกลางของวัดและก็จํานวนหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเพื่อนกับมาใส่ซองให้เพื่อนเพราะว่าอยากให้เพื่อนได้บุญได้ทานได้อย่างได้เห็นได้เป็นลายลักษณ์อักษรเฮ็ดตามอันนี้เลยพี่น้องไออันนี้ก็คืออันนี้คือ้านโมบาย้านนนนโมบายอยู่กรุงเทพบอกรือว่าอยู่ไทยนี่แหละพี่น้องไออัหนึ่งร้อยบาทเนาะ เพื่อนก็นได้ส่งให้อายเพื่อนแล้วครบมุกครบใจลหลายๆขอไวรพรใส่ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อส่งมาล้ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอันนี้ก็คืออันพระอันนี้เป็นพระอาจารย์เนาะพระอินทิกาลอันนั้นสำโลสำโล,สำโลเนาะพี่น้องเนาะแม่นบอลพระอาทิพระพระอาทิการเนาะสำโลจากประเทศไทยหนึ่งร้อยบาทพี่นอ้องนี่เลยแล้วก็สุดท้ายบาัดนี้สุดท้ายก็จะเป็นแม่ แม่คำผิวและพ่อผมมาพร้อมด้วยครอบครัวนะจากบ้านปุ่งใต้เมืองหินบุญแขวงคำม่วนพี่น้องบ,บ,บ้านไกลๆบ้านเพื่นอนอย่างบ้านปุ่งใต้จำนวนเงิน4 000. 60, 000. ี่แสนหกสิบพันกีบกับสิโตกอยู่ประมาณ300กว่าบาทเนาะคุณละเจ็ดสี่แสนคุณละเจ็ดแอโอ้ประมาณ7จ็ดแปดร้อยเนาะนี่เพื่อนเพื่อนให้มาลาดกีบพ,พี่น้องเลยหกป็น 4, 4 5, 000. 4, 000. 4, 000. สี่แสนสี่ห้าแสนสี่สิบเพื่นอนไปซื้อน้ำหวาน แล้วกันเหลือเท่าไรป่ะเพื่อนก็มาใส่นี่มาเลยนี่พี่น้องใส่นี่ใส่ซองมาเลยให้เพื่อนมาเลยเอาวขอบขอบใจเลยๆโอเคเนาะพี่น้องเนาะเนที่ว่าเพื่อนเธอนี่ก็บบริเวณซองอย่างพี่น้องซองบุญได้นี่เอาบุญนำกันพี่น้องบุญพ่อป้าบุญกระถิ่นบ้านปอบเพื่อนบอกเพื่อนผมว่าอยากขอไว้คอนใส่ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มีจิตใจใส่ศรัทธาต่อยอดสร้างสรรคพัฒนาบ้านเมืองพัฒนาบ้านปอบเพื่อนวัดวาอารามบ้านเพื่อนกระเจิดเจิมุ่งเงิน เรื่องเลื่อมพี่น้องบําเพ็ญกับขอโคบมุกขอบใจหลายๆเด้อขออวยพรใส่จ้ามีอยู่ดีนี่เงมุศสุลทุกคนสุขมาเอิญโชคหมานลำรวยเนาะความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเนาะแราคาบําเพ็นก็บไข่มาเป็นหมื่นไข่ใดเป็นแส้นไข่มาไข่มาเป็นพันไปขอให้กลับขึ้นไปเป็นหมื่นไข่มาเป็นหมื่นขอให้กลับไปเป็นล้านเลยพี่น้องไงถึงรางวัลที่หนึ่งน้องพี่น้องเนาะเอาโชคมานลำรวยอยู่ดีนี่เงมุศกุลทุกคนเด้อบําเพ็นก็อวยพรให้กับรวย อขอกความมุ่งความใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องไงเราเพิ่นกับสิเตรียมตัวไปอหาเพิ่นบอเพิ่นกับพวกไปผมมาบาัวได้อยู่ได้เศร้าพี่น้องเป็นน้ำวัดน้ำวานี่แหละสบายดีเ่าเพิ่น <c oughs> แล้วกับเพิ่นกับสีไล่ซ like, ดบอกเพิ่นสิผมมีเวลาลงคลิปเลยเมื่อนี้เบิ่งสรงเพขาบอกเพิ่อนผมมีเวลาตัดคลิปเลยพี่น้องเพิ่นสีไล่ซ like, ดให้เบิ่งไปเบิ่งในการนำการพีน่น้องเนาะโอเคเดี๋ยวเราเพิ่นไปเตรียมตัวไปก่อนตอนนี้